สบายดีป้าลุง ตอนแลงๆเนาะป้าลุงเอ้ยฝนตก หากะเซาฝนก็ได้ ฝนตกริน อืม อ้ายเพิ่นหากะมาบัดนี้ก็พอ หากะมาแต่เบิ่งหมู บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อ โอ้นึกว่างู <laughs> เดี๋ยวเบิ่งไกลๆคืองูลุงเอ้ย ฝนหากะตกเซาฝนก็ หากออกจากเฝ้าหมูป้าลุงเอ้ยมาหากินข้าวแล้วก็อ้อหญ้างามดีเลาะหญ้าก็ได้ โอ้สิดรถอีก ฝนตกห่ำสงสัย <laughs> สงสัยฝนตกห่ำนี่ <laughs> เอ้า เช็ดคักหลาย เช็ดคักแท้ ฝนตกห่ำที่เจ้า อืม เป็นไดเปียก <laughs> อันเนาะ
เฮ้ย
เออ
ฮะ
ไปไส เมื่อแลฮะ เปียกอันเนาะเลยเนาะ
เราเรา
ยังก็
อย่า
อิหยังว่าอิหยัง มาเว้นคือมาแต่เว้นแท้มื้อนี้
ฮะ
มาเว้นแท้มื้อนี้
เป็นบ้ามั้งบ่
<laughs> ว่าหากะสองทุ่ม เออหาสองทุ่ม
มาเล่นบ่
เว้นได้มื้อนี้
แปลกแหละ
เออแปลกมื้อนี้
กูมาเว้นเหรอวะกูมาเว้น
เออ <laughs> อ้ายไปเปลี่ยนใส่รถมาใหม่
กูก็ไปแจ็คไล่กับชูแล้วกันเลย
จักมื้ออ้ายเพิ่นพาไปหาหอยหาก็ไปเปลี่ยนมา
เหี้ย
<laughs> มาเว้นก็แปลก
มาเว้นกับแปลกมาเล่นกับแปลก
<laughs> มามาเด้อก็แปลก
ก็ไปแจ็คไล่กับชู
<laughs>
อ่า
ฉันเจ็บ โอ้กินข้าวดึกแท้ทางนั้น นึกว่า กินมาม่า อืมต้มมาม่าลวกหมี่ฮะกินง่ายๆขัวตั๊กแตนลุงเอ้ย ว้า ผงนัวกับเกลือ อันนี้ตั๊กแตน ใครแต่ว่าขัวง่ายบ่ลุงขัวใส่หม้อเอา
แกงหน่อไม้ก็มีอยู่หมอ
แกงหน่อไม้บ่
แกงหน่อไม้เอฟเพาะ
อืมแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะบัดนี้ ใส่อืม ป๊าโถลุงเอ้ย แกงหน่อไม้โอ้หอมอีหลีหอมผักอัน ผักหยังวะ อืม คิดก่อนลุงเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะเห็ดเผาะผาย ผักอัน โอ้ผักหยังวะคิดยากอีกแหละ
ตายแล้ว
ตาย
ถามไปแต่เรื่องเงิน
ผักแงะๆผักตังแงะเออแม่นแหละว่าอยู่หอมหอยเลย หอมกลุ่มเลย
ไปใช้พ่อใหญ่พ่ออยู่เด้อ
<laughs> เบิ่งได้กว่าว่ะ พากันเวียนอย่าเข้าไปนอน <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นบ่อยู่บัดนี้ <laughs>
พ่อใหญ่อยู่ยังเอาเข่าทีละสามทีละสี่
จังว่าอั่นแต่คราวพ่อใหญ่เพิ่นไปนะแต่คราวหยังเกาะแต่คราวพ่อใหญ่เพิ่นอยู่นำแมวแมวมันบ่ได้วนในทางพี่น่ะสองสามตัวสองตัวสามตัว
แมว
เออ ไปอยู่ห้องพ่อใหญ่เบิดแต่เดี๋ยวนี้
บ้านนี้บ่ได้อยู่เลย
เออ เขาบ่ให้นอนนำติบาดนี้พู้ เจ้าสามตัวสี่ตัวนี่ตัวหนึ่ง เขาบ่ให้นอนนำ <laughs> แล้วแหละนอนบัดนี้ ยุ่ยบ่ ทีมอยู่ในเบิดบ่อยากยุ่ยแล้วมันคือนานตอนไหนเทพลุงไง อืม ตั๊กแตนไข่เออนอนนอน หมอน้องมอสิบ่ไหม้บ่เนาะ เพราะว่าบ่ได้ใส่น้ำบ่ลุงไงขัวแบบ
เจ้าอันแม่เรื่องบักบ่เป็นไม้ตายอยู่
เพราะมันมันตั๊กแตนมันแช่แช่แข็ง ตั๊กแตนแช่แข็งแล้วมันอันนั้นก็เลยบ่ได้ ใส่น้ำใส่หยังให้ให้น้ำแข็งมันเปื่อย กันดีกว่าแก่ใส่น้ำ มัน ร้อน ถ้าปกติตั๊กแตนมันแข็งบ่ลงถือความร้อนแล้วแบบน้ำมันเสียนะ โอ้ เสียงมันแข็ง อันนี้เป็นน้ำแข็งเนี่ยนี่ อืม ป๊าดโอ้โหตะลุงเลย ขัวตั๊กแตน มันเปื่อยแล้วโอ้
แน่
เมื่อกี้นี่ <laughs> มาอายอายมันเข้ากล่องมั่วเบิดเลยบ่ลุง อืม ฟังเสียง อืมขัวตั๊กแตนโอ้มีแมงแคงพอ
เฮ้ยประกอบเนาะ
ฮะ
เหนียว
กรอบแล้ว
มันก็บ่กรอบแหล้วทอดบ่คือทอดแหล้วเออคันทอดแล้วกรอบ กินฮอดกาบคันทอด
แม่น
อันนี้เฮาขัวมันก็หยาบ
หยาบเฮ้ย
ลองเบิ่งหยาบ
บ่ลองแล้วหยาบ
หมดลอง หยาบโลด
ลองหยังหยาบ
แกงหน่อไม้ หลายมื้อแล้วไปกินแกงหน่อไม้
ไปทอดบืน กินเรือแล้วก็ไปทอดบืน
อืมแกงหน่อไม้มื้อนี้แซ่บลุงไง มาเด้อกินข้าวแลงนำกัน ขัวตั๊กแตนแกงหน่อไม้บ่ลุง อืมสามสาม
ตายอย่างกว่าเลขออกเลยจึงส่งมาเพื่อ มันมีประโยชน์
มาอวดกัน
มันสิมีประโยชน์อีหยัง
ปลาลูก ไปเขาขับได้ไง
เออแล้วหายเลขหมูหัวนี่ไปด่าเรา
ใครด่า
สมน้ำหนา
เนี่ย
เด้เด้
ใครด่า
เลขบ่แม่นเด้อจ้ะแล้วหายเลขหมูน่ะเลย
อืม
ไปแล้วมันออกเลขหมูอีหลี แล้วจะสมน้ำหนา
เด็กหมู เด็กหมู
สบายดีป่ะลุงกินข้าวแรงกับน้องมอสเด้อมีขวดตะกะแตนแกงหน่อไม้ ป่นปลาทู
บาย
แน่ไปไปว่าให้เพิ่นร้านเนี่ยถึกซะเห็นว่า ข่อยก็บ่เชื่อน้ำเท่านี่เท่านะว่าโอ้บ่แม่นนะจานก็เลย บ่ซื้อดอกว่ะ
มันชื่อว่า
อืม
ครับ แต่กูให้มึงทอดแล้วไหน
อืมใช่นะ
นี่แหละ
อืมหนามแล้ว
มันเหนียวอยู่นะ
เหนียวทำทอดกินได้เบิดปีกว่ามัน ยำกรอบๆเว้ยแซ่บเลย
น้ำมันนี่
น่ามันน่าเกิดว่ามึกมึก
จิ้มเลย
เห็นไหม หากระทอดทีเนี่ย
อ่ะเพราะอันจีเกียมลง
ก็ตักเนาะ
โอ้
เนี่ย
อืม
ขี่เกียบมันมีมีรสมีเดชอีหยัง
บอกเลย
โตมันก็ยังกิน
อืม
โตมันก็ไปทอด
กินก่อน
อืม ก็
เป็นหน่อยเป็นซาง
สร้างที่เอามาแล้วก็ก้อยดิ
ฮะ
ก้อย
ก็ขี้เกียจ
ใส่บักม่วงอืม ชูกระปอม
บางคนเขาจะกินคน
หึ
บางคนเขาจะกิน
กิน กระปอกกับกระปอกกับแกะนะกิน
ดีครับ
นอนได้บายก่อน
เป็นกระดูกเลย
แต่แต่ยังน้อยนะเคยเอาไม้กวาดไหลตีกินแถวฟ้าเฮือน
อีบี
ขี้เกียจ
ขี้เกียจนี่
อ่ะ
แซ่บดี
กลางคาคอบ่ลูก ก็แซ่บนะเด็กน้อยเห็นเจ้ายัง
บักดำมันน่ะ
อืม
บักแดกมันน่ะ
อืม
อืม
ร้องก็หางเกาะก็
ไว้ใหญ่ออกมา
อืม
ใหญ่มันกัด
แบบไปครับ
ตรงนี้
มันโดดจากก้อนกล้องมุนหยาบเออเออ
นะ
ลงออกลงออก
ไป
ลงมาไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวโดนจะกัน
ไปไปไป เออปิดประตูก่อนนะเออ
ปิดประตู
ยอบยอบเข้ามาอีก
บักฮาแดกอันนั้นก็ไปอยู่นะครับ บ้าเลย มันบ่ได้สนใจกันนี่เลยวะ
แต่ว่ามันยังอยู่แล้วพากินกินในก่อนขี้โก้กินขี้โก้ขี้โก้ห้างไม่หน่อยแดงๆ
อืม
แซ่บ
โอ้หิน
อืม แบบนี้เนาะ
นอนลงนอนลงกันจะนอนไง ลำนอนมันก็ไม่ใช่ ทางเงา
แต่ยังหน่อยนะบ่จักอีหยังกินเบิดน่ะ
แซ่บทุกอย่าง
อืม
เห็นอันนี้ก็อยากอันนี้เห็นอันนั้นก็อยากอันนั้นกินแต่เบิดอย่างนะฮะ
พ่อแม่กินหยังก็กินน้ำแหน่
อืมเบิด
แกงกับผู้ดีถ้วยเดียวเลย ตักถ้วยเดียวเลย
เอาเยียบไป
อืม
บ่แบ่งมา
อืมบ่มีการแบ่งให้ใคร น้อยน้อย
อันนี้
ว่านเขาแกงกับวัน
อืม
อ้าววันอย่างกินแกงอะไรเขาแกง
เมียเมีย
อืม เปิดกินเขาสัก
แม่ไหม
ฝนบ่ตกอยู่เถื่อแห้งอ่ะพูดแล้วบ่เดือนเจ็ดพู้นแล้วเดือนแปดพู้นฝนน่ะจะกินอื่นหรอก
อืม
บ่ได้ฮู้นะ
อืมอืมให้แล้ว
แปดเดือนเก้าพู้นอึ่งทางนี้นะโมเอ้ย
อึ้งอึ้งให้
เออ บ่ทันได้กินจักเทื่อเด้อเฮ้ย
อืม
ยังบ่ทันมีเนาะในตลาด มันต้องเดือนแปดเดือนเก้าพู้น
อึ้ง
อึ่งนี่เอออึ่งทางนี้น่ะ
อืม
จักหน่อยก็ออกนี่อึ่งดงนี่บ่ทันออกครับ
บ้านทางเดือนยังบอก
เฮ้ยเดือนหกก็ได้กินแล้วเดือนสี่เดือนหกก็ได้กิน
เอ้ย เปลือกเปลือก
เดือนห้า
อยู่ตรงไหน
ไปเลยหมอ
น้องพ่อยดื้อกัดกันหมอ
อึ้งมีเดือนเจ็ดเดือนแปด
นี่เลย
ใส่เบ็ดกบเดือนสิบเอ็ดเนาะเฮ้ย ช่วงที่ไอ้ลงมาอยู่เนาะ
มันคือทางมันฮะ แล้วอึ่งบ่ทันออกมันมันมันหนักแล้วจับได้ทุกปีแล้ววะจับทุกปี อึ่งปีนี่บ่ทันออก อึ่งเนี่ย
ฝนตกบ่ยอมเดือน
อืม
เดือนแปดนะตก
เดือนแปดมันก็หึมแล้ว ฝนตกดีแล้วมันแปดเดือนเก้าเดือนนี้มันป้าฝนป้าเดือนเจ็ดน่ะมือฝน
อันเดือนนี้เดือน
เดือนเดือนหก
อันนี้เดือนหกมันเนี่ย
อืมบ่ทันก่อนเดือนเจ็ดครับ
อืม
บ่ทันเบิดเดือนกันบ่ทันเบิดเดือนหกมันเขาเบิดเดือนเจ็ด
บ้านทางเดือนบ้านบ้านทางเดือนมัน
บ้านทำเดือนแปดเดือนยังเลย
เดือนเจ็ด
เดือนเจ็ดบ้านทำ
ที่เขาเดือนแปดเลย
อืม ทางนี้ฮะก็ยังบ่ทันเบิดเดือนหกนี่ มันสิเบิดเลยแหละ เขาเดือนอันเขาเดือนเจ็ดนี่
อืม
เดือนเจ็ดมันมีผลเขาบอกว่าทางนี้
ดำนาแล้วเดี๋ยว
ทางเขาเดือนห้าแล้วเดือนหก
อีกมื่นมื่นเดือนเจ็ด ครับ
มามามาถอยหลังยาวๆอยู่ไหนมา
โอ้ไม่ให้เลยเนี่ย
มาให้มันอยู่ข้างหลัง
เปิดแล้ว
ไปกว่า พ่อ แล้ว
ถ้ามันกัดกระยามันชนกล่องแบบ